สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับการทำคลิปเปิดไพ่ในหัวข้อพิเศษนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบรางวัลเป็นการเยียวยาให้กับคุณในสองสัปดาห์นี้คืออะไรนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์แล้วก็ดาวจันทร์สถิตที่กรกฎนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม เป็นชาวราศีกรกฎตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่ Avalon Revelation Tarot ในการทำนายให้กับชาวกรกฎนะคะ ไพ่ในครั้งนี้จะมีผล ภายใน สอง สัปดาห์นับตั้งแต่วันที่ได้รับชมคลิปนะคะ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยค่ะ อธิษฐานเปิดไพ่กัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบรางวัลใดให้กับคุณภายในสองสัปดาห์นี้หลังจากช่วงเวลาที่คุณผ่านบททดสอบมากมายนะคะ ชาวกรกฎ จะได้รับ อู้ราชินีถือเหรียญ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ คุณค่า การถูกชื่นชม การถูกให้เกียรตินะคะ ราชินีถือเหรียญดีมากเลย ชาวกรกฎจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ก้าวหน้าอย่างยิ่งนะคะ เป็นบุคคลที่จะได้รับชื่อเสียง เงินทอง ความมั่งมี การถูกดูแลเอาใจใส่ ความรักนะคะ แล้วก็เราพูดถึงความรัก ความรักก็มานะคะ จากนี้เป็นต้นไป เส้นทางของคุณคือเส้นทางแห่งสันติสุข เส้นทางของความมั่งคั่ง ความเปรมปรี แล้วก็มีไพ่แปดถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลง เลื่อนฐานะ เปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ หรือมีเหตุที่จะได้เปลี่ยนเส้นทางในการดำเนินชีวิต หรือบางท่านอาจจะได้เดินทางบ่อยๆ ท่องเที่ยวนะคะ ในสองสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้เที่ยวนะคะ มีเกณฑ์ได้ออกจาก ออกจากบ้านนะคะ มีเกณฑ์ได้ออกไปสังสรรค์นะคะ หรือมีเหตุให้คุณได้ ได้ทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ที่ต่อเนื่องมาจากการเดินทาง หรือเป็นความสำเร็จจากต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีลาภผลที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลด้วยก็ได้ รางวัลที่คุณจะได้รับ โอ้ เท่จังเลย The Emperor ไพ่จักรพรรดิค่ะ ตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคง รุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักจากต่างถิ่นแดนไกล มีเกณฑ์ที่จะได้ จะได้ไปเที่ยวนะคะ จะได้เดินทางไกลไปร่วมกันกับคนรัก หรือว่าถ้าหากว่าคุณกับคนรักอยู่ห่างกัน น่าจะได้ไปมาหาสู่กัน คนทางไกลอาจจะได้เดินทางมาหา หรือคุณอาจจะได้เดินทางไปเดินทางไปหาเธอ อุ๊ย ราชาราชินีถือเหรียญขึ้นมาค่ะ พลังงานนี้คือพลังงานของผู้ที่จะเจอคู่ที่ให้เกียรติที่มอบคุณค่าให้ ที่มอบการทนุถนอมดูแลและเอาใจใส่ให้นะคะ คุณจะเจอคนรักที่พร้อมที่จะปกป้องคุณ พร้อมที่จะเมตตากรุณา พร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างคุณนะคะ อัศวินถือเหรียญมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาก ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มาก อัศวินเหรียญ ราชาราชินีถือเหรียญนะคะ คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะ Page of Wands ตำแหน่งหน้าที่การงาน ความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์มาพบมาพร้อมเลย เก้า เก้าเหรียญอีกก็มานะคะ เก้าเหรียญ จะรับทรัพย์ก้อนโตนะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการถูกขอ ถูกขอดูแล ถูกขอเอาใจใส่นะคะ ถูกขอความรัก ถูกขอสถานภาพที่มั่นคงชัดเจนนะคะ ท่านใดที่เป็นพลังงานมัสคลีน ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายนะคะ ถ้าหากคุณมีใจรักใคร่เสน่หาต่อเธอคนไหน เธอคนนั้นก็มีใจรักใคร่เสน่หาต่อคุณเช่นเดียวกัน คุณจะได้รับผลตอบรับมาเป็นสิ่งที่แบบชื่นบาน ปิติสุขอย่างยิ่งในความรักนะคะ การเงินของคุณจะเฟื่องฟู มั่งมีนะคะ คุณจะมีข่าวดีเรื่องของการได้มาซึ่งทรัพย์สิน มรดกอสังหาริมทรัพย์ การซื้อบ้าน หรือว่าเห็นความหวังในการมีบ้านเป็นของตัวเอง เด็กถือไม้เท้านะคะ เริ่มมีความหวัง เริ่มเห็น เริ่มเห็นโอกาสดีๆนะคะ เริ่มเห็นช่องทางการสร้างรายได้ ที่ทำให้ตัวเองมอง มองเห็นความสว่างไสว แสงสว่างในการได้มีสินทรัพย์รายได้ที่จะมั่นคงเพิ่มพูนขึ้นอย่างแน่แท้ และทำให้คุณได้เจอหนทางที่มั่นคงนะคะ หรือคุณจะถูกปกป้องก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิต คนรักของคุณอยากจะปกป้องคุณ อยากจะดูแลคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชาถือไม้เท้าค่ะ ราชาถือไม้เท้า ความสำเร็จ อุ๊ย พี่ๆเพื่อนๆ เอฟขออภัยค่ะ <laughs> ความสำเร็จและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ดูพลิกดูอันนี้คือแบบดูสิคะ The Empress ราชินีถือไม้เท้า อ่ะ นี่เลยเปิดครบแล้วนะคะ เท่านี้แหละนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ตัวคุณนั้นจะเป็นคนที่ ตัวคุณนั้นจะเป็นคนที่เข้าสู่เส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นผู้ที่จะทำอะไรในช่วงนี้โดดเด่นมากๆ มีชื่อเสียงในทักษะความสามารถนะคะ เป็นคนที่แสงฉายมาถึงตัวน่ะ เป็นคนที่ทำอะไรก็เป็นที่สนใจ ทำอะไรก็เป็นที่จับตามอง ทำอะไรก็ถูกชื่นชมมากๆในความรู้ความสามารถผลงานเป็นที่ประจักษ์ รับทรัพย์ก้อนโตเม็ดเงินไหลมาเทมานะคะ รายได้ต่อเดือนเพิ่มพูนแน่แท้นะคะ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ร่ำรวยขึ้นนะคะ มีวาสนาที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่เป็นที่ชื่นชม คุณจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่แบบใครๆก็ต้อนรับ ใครๆก็ยินดีต้อนรับนะคะ สิ่งดีๆที่พยายามภาคเพียรมาจะส่งผลแบบเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เลย โชคชะตาของคุณคือแบบโดดเด่นมาก รุ่งเรืองมากนะคะ วาสนานี้ก็คือสิ่งดีๆมาเต็มที่ ความก้าวหน้ามาเต็มที่เลยสำหรับชาวกรกฎนะคะ คือ คือจะหยิบจะจับอะไรล้วนเป็นผลงาน ล้วนเป็นที่รู้จัก ล้วนเป็นความนิยม ล้วนเป็นสิ่งที่ขายได้ ล้วนเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์นะคะ วาจาเรียกทรัพย์ด้วยโชคลาภนานาประการมาถึงจะมีข่าวดีเรื่องการได้บ้าน ได้รถ ได้อสังหาริมทรัพย์ ทั้งขายได้หรือซื้อได้ด้วยนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องของความรักนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องของการชัดเจนจริงๆในความรักทีนี้ใต้สำรับเขามีเดทขึ้นมา แล้วก็ justice มันจะมีเหตุการณ์อันสำคัญที่คุณนั้น คุณนั้นจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เปลี่ยนแปลงสถานภาพในความสัมพันธ์ ใครที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว อาจจะเป็นหุ้นส่วนร่วมกัน อาจจะย้ายที่อยู่อาศัยร่วมกัน อาจจะทำกิจการอะไรบางอย่างร่วมกัน หรืออาจจะเริ่มวางแผนร่วมกันสำหรับการหา หาแบบทรัพยากรร่วมกันนะคะ สินทรัพย์ หาบ้านร่วมกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลงทุนทำอะไรบางอย่าง ที่จะเป็นการขยายผลความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ท่านใดที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน จะได้เลื่อนฐานะให้มั่นคง ท่านใดที่เป็นแค่แฟนกันก็มีเกณฑ์ว่าจะถูกขอแต่งงานนะคะ จะได้แหวนแต่งงานจะถูกขอแหวนจะลงนิ้วแล้วนะคะ ท่านใดที่มีคนในใจอยากจะสารภาพรัก อยากจะ อยากจะร้องขอความรัก ถ้าสมมติว่าคุณเป็นพลังงานมัสคูลีนนะคะ ผู้ชายหรือใจเป็นชาย เธอจะตอบสนองเหมือนกันเลย เธอจะมีใจให้คุณนะคะ และถ้าหากว่าคุณนั้นรู้สึกว่าตัวเองเป็นโสดอยู่ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าจะมีใครชื่นชอบคุณหรือเปล่า มีคนกำลังชอบคุณรักคุณอยู่ แล้วก็กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ ให้มีความสุข และได้รับรู้รสชาติของการเป็นคนสำคัญ ได้รับรู้รสชาติของการถูกดูแล ได้รับรู้รสชาติของการถูกเอาใจใส่ จากนี้เป็นต้นไปนะคะ เตรียมตัวรับได้เลย เราไปดูไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะ สรุปคือดีมาก การเปลี่ยนแปลงนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่พาไปสู่สิ่งที่ดีมากๆนะคะในชีวิต ดูไพ่ Oracle กันค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไกล โยกย้าย เปลี่ยนแปลง หรืออาจจะได้ลาภผลมาจากต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบรางวัลใดให้กับคุณ เพื่อชดเชยเยียวยา สถานการณ์ที่ผ่านมา ต่อชาวกรกฎคะ แมปแผนที่ชีวิต แมป แผนที่พากลับบ้าน โอ้ วิคอร์ take me home แผนที่ที่จะพาคุณกลับบ้าน หรือบางท่านอาจจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณจะมีบ้านนะคะ home จริงๆ สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์มีบ้าน มีเกณฑ์ได้บ้าน The Empress The Emperor มีเกณฑ์ได้ตำแหน่งงาน มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ก้อนโต มีแหล่งรายได้ก้อนโตที่จะทำให้คุณได้มีบ้าน ขยายอสังหาริมทรัพย์ ขยายพื้นที่โภคาโภคทรัพย์ของคุณนะคะ เป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นแบบที่จับต้องได้ด้วย และเรื่องเกี่ยวกับแบบพลังงานทางอารมณ์ เตรียมตัวได้เลย เส้นทางนี้ของคุณจะไปสู่การได้ลงเอยในความรัก และนี่คือแบบพื้นที่แห่งความอบอุ่น สิ่งที่เป็นสถานที่ และเป็นตัวบุคคลที่คุณรู้สึกว่านี่คือบ้านที่แท้จริงที่คุณจะได้ลงเอยนะคะ เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ หรือบางคนอาจจะแปลว่าย้ายกลับบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางท่านอยู่ต่างประเทศจะได้กลับประเทศไทยนะคะ หรือบางท่านอาจจะได้ไปลงหลักปักฐานที่ต่างประเทศ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้อบอุ่นเลย เหมือนกับรอที่จะมาอยู่ที่นี่มาโดยตลอด สิ่งที่ตามหาที่รู้สึกว่าที่รู้สึกว่ากำลังรอคอยอะไรอยู่ แล้วก็ไปได้อยู่ในที่ที่ทำให้รู้สึกพึงพอใจ อาจจะในประเทศก็ได้นะคะ บางท่านก็เตรียมตัวโยกย้ายเดินทางเปลี่ยนแปลงเส้นทางแห่งชีวิต และนี่จะเป็นที่ที่คุณหยั่งรากลึกนะคะ เป็นที่ที่คุณจะได้ลงหลักปักฐานระยะยาวบางทีถาวรเลยนะคะ จะเป็นที่ที่คุณได้มีความสุขสำราญและอภิรมย์ในดวงใจนะคะ ท่ามกลางลมพัดพาเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง คุณอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างให้คุณไม่มั่นใจในตัวเอง หรือว่าเบี่ยงคุณออกจากเส้นทาง พยายามให้คุณไม่เชื่อมั่นในการตัดสินใจของคุณ เวลาที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะทำอะไรอาจจะมี การบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก หรือว่าคุณตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง แล้วผู้ผู้อื่นอาจจะเป็นแรงเสียดทานของคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ใดเข้ามา เสียดทาน อุ๊ย ต้องพูดว่าอะไรดี เป็นแบบแรงต้านทานนะคะ เป็นแรงลม ท่ามกลางลมเหล่านี้ จงเชื่อมั่นในเซนส์ของตัวเอง จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็ play สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะเป็นคนที่มี energy ที่แบบเบิกบานใจไร้กังวลมากๆนะคะ คุณกำ คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่คุณ ที่คุณมีความสุข ที่คุณมีเสียงหัวเราะ ที่คุณมีรอยยิ้ม ที่คุณได้ ได้มีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสันติสุขใจอ่ะ เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องบันทึกเอาไว้ว่า อุ๊ย ทำไมมีความสุขจังเลย ทำไมได้รับสิ่งที่แบบแสนดีเหลือเกิน คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาเหมือนที่ตัวเองใฝ่ฝัน ความฝันเป็นจริง Dream come true คุณมีแววว่าจะได้ทำอะไรสนุกๆในช่วงสองสัปดาห์นี้ แล้วก็ก้าวเข้าสู่เส้นทางของความพึงพอใจในชีวิต แล้วก็ลงหลักปักฐาน หรือมีเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้คุณมีความสมหวังในความรัก แล้วคุณจะแบบอยากกระโดดโลดเต้นจังเลยด้วยความสุขนี้ หรืออาจจะแปลอย่างนี้ด้วยว่าคุณจะเบิกบานแจ่มใส <laughs> เหมือนพูดซ้ำเลย นั่นแหละนะคะ อาการเบิกบานแจ่มใสนะคะ อาการได้ ได้ใช้เวลาเบิกบาน ได้ใช้เวลาที่จะมีความสุขนะคะ ใจของคุณจะเบาจะสบายมากขึ้นนะคะ อยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลง embrace the in between นะคะ embrace โอบกอด อยู่ช่วงระหว่างกระบวนการการเปลี่ยนแปลง Learn from the past เรียนรู้จากอดีตนะคะ แล้วหมายเลขต่อกัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ Trust in divine detour ศรัทธาในเส้นทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดให้นะคะ และเส้นทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดให้นั่นน่ะ ก็จะส่งมาเป็นสัญชาตญาณ intuition intuition ให้คุณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณตน คุณรู้อดีต คุณผ่านพ้นมามากพอที่จะทำให้ตัวเองนั้น ที่จะทำให้ตัวเองรู้ว่าตัวเองควรจะสร้างกระบวนการใดๆในชีวิตของตัวเองขึ้นนะคะ ให้เชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง ให้เชื่อมั่นในกระบวนการของตัวเอง ให้ ให้เชื่อมั่นว่าทุกเรื่องราวที่คุณเรียนรู้มาน่ะ มันพอแล้วเพียงพอแล้วที่คุณจะตัดสินใจ และมุ่งหน้าไปใน และมุ่งหน้าไปในความสุข ไม่ถอยหลังกลับมาหาความทุกข์ มุ่งหน้าไปสู่ความปลอดโปร่ง มุ่งหน้าไปสู่ความสบายใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเอง นี่คือเรื่องราวที่ชาวกรกฎจะได้รับนะคะ เป็นพลังงานที่ว่าคุณ คุณนั้นเหมือนกับผ่านสิ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นชะตาที่ใหญ่มาก เป็นอดีต อดีตที่ผ่านพ้นค่อนข้างหนักหนา ค่อนข้างสาหัสนะคะ และอย่ายอมให้ตัวเองถอย ถอย ไปเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้นอีก ไม่รู้ว่าคุณเจออะไรบ้างแหละ แต่อย่ายอมให้ตัวเองถอยไปเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้นอีก นี่คือกระบวนการหัวเลี้ยวหัวต่อเลย embrace the in between โอบกอด เชื่อมั่นในตัวเอง เบิกบานเข้าไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแจ่มใสเข้าไว้ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากออกมายืนยันว่ามาแล้วโชควาสนานะคะ มาแล้วความรุ่งเรือง มาแล้วความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความร่ำรวย ความเป็นที่รัก การได้ลงหลักปักฐานอย่างมั่นคง ชีวิตที่สงบร่มเย็น แผนที่เหล่านี้ถูกสร้างเอาไว้เพื่อให้คุณลงหลักปักฐานอย่างสบายใจและก็มีความสุขเรื่องราวใดๆก็ตามแต่ในช่วงที่ผ่านมาถ้าหากผ่านพ้นนั่นจะเป็น นั่นจะเป็น เหมือนกับฐานข้อมูลให้คุณนั้นน่ะทำอนาคตให้ดีที่สุด ทำอนาคตให้อบอุ่นนะคะ เตรียมตัวลงเอยครองรักกับผู้เป็นที่รักไว้ไพ่คู่ออกมาเยอะมากเลยนะคะ The Empress The Emperor สวยมาก เตรียมตัวลงเอยกับผู้เป็นที่รัก เตรียมตัวลงเอยกับคนที่จะเข้ามาปกป้องคุ้มครอง เตรียมตัวลงเอยกับเธอผู้เป็นความสุขแสนหวานของคุณนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืนสุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลย นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจรู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ สวยสง่างามนะคะ ดูดีมีสกุลรุนชาติจริงๆ